อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำกับสุดยอดเกมเก่านะครับที่คนไทยหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักและเคยได้ยินชื่อมาบ้างนะครับเกมนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกม Manhunt ภาคที่หนึ่งนะครับเป็นเกมที่บอกตรงว่าถ้าใครจิตใจไม่แข็งจริงเนี่ยก็อย่าลองโหลดมาเล่นเลยจะดีกว่านะครับไปกันเลยนะครับที่สำคัญนะครับ Manhunt เนี่ยนะครับมีขายบน Steam นะครับสำหรับภาคแรกด้วยนะครับเรียกได้ว่าผู้จัดจำหน่ายเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัท Rockstar Game ผู้ผลิตเกมดังอย่าง GTA นั่นเองนะครับรูปแบบการเล่นของ Manhunt นะครับจะเป็นเกมแนว Third Person นะครับโดยเราเนี่ยนะครับจะได้รับบทนะครับเป็นหนึ่งในคนคนหนึ่งนะครับที่ต้องทำสงครามนะครับกับแก๊งต่างๆนั่นเองนะครับโดยตัวเกมเนี่ยนะครับพัฒนาโดยทีมงาน Rockstar North และจัดจำหน่ายโดย Rockstar นะครับเรียกได้ว่า ในฉายาจริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยได้รับสมญานามว่ามันเป็นอีก universe หนึ่งของ Grand Theft Auto หรือ GTA นั่นเองนะครับโดยต้องบอกว่าเกม Manhunt เนี่ยนะครับในตอนที่วางจำหน่ายเนี่ยนะครับก็ในหลายประเทศเนี่ยเขาแบนเกม Manhunt เพราะว่า Manhunt เนี่ย หลายประเทศเนี่ยเขามองว่ามันมีความรุนแรงนะครับมีเนื้อหาที่รุนแรงอาจจะไม่เหมาะกับเยาวชนทำให้หลายๆประเทศเนี่ยมีการแบนเกมนี้ออกไปนะครับส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองเล่นมานะครับมันก็มีข้อดีก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับไปเล่นเกมเก่าๆอย่างสมัย พี เอส สอง นะครับ พี เอส หนึ่ง นะฮะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้มี cutscene ไม่ได้มีระบบแบบฉากต่างๆมาเล่าเรื่องให้เรารำคาญใจมากก็คือตัวเกมเนี่ยก็จะโยนเราเลยนะครับให้เราควบคุมให้เราเล่นเลยนะครับให้อิสระเราในการตัดสินใจจะบู๊จะฆ่าแบบ stealth ก็ได้นะครับซึ่งผมชอบมากๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นระบบ gameplay ที่แบบเหมือนดั้งเดิมคลาสสิกไม่ต้องมีการเล่าเรื่องที่ยืดเยื้อน่าเบื่อจนเกินไปนะครับสำหรับใครหลายคนที่อยากจะแบบหาเกมที่ไม่กินสเปคและแบบแนวไม่ซับซ้อนเนี่ยมาเล่นเนี่ยก็ลองดาวน์โหลด Manhunt มาได้นะครับและถึงแม้ว่า Manhunt เนี่ยนะครับภาคแรกเนี่ยนะครับจะเป็นเกมที่เก่าเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของการออกแบบ เอ ไอ นะครับการออกแบบระบบการเล่นเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เอ ไอ ฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับจะเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีลักษณะการทำงานเป็นทีมนะครับในบางด่านนะฮะถ้าเราทำการยิงเนี่ยมันก็จะแห่ยิงมาที่เราทันทีเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบการตอบโต้ เอ ไอ ที่ถึงแม้ว่าเกมเนี่ยจะวางจำหน่ายมานานแล้วนะครับในช่วงปี สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ยก็เรียกได้เลยว่ายังคงความตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ถ้าใครที่เคยเล่น GTA มาก่อนเนี่ยสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะปรับตัวไม่ยากเพราะมันเป็นมุมมอง third person อยู่แล้วนะครับ เอ่อ gameplay ต่างๆเนี่ยระบบการยิงระบบการเคลื่อนที่เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือน GTA มากๆเลยนะครับ